สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ ในช่วงของ Enjoy Everywhere ค่ำคืนนี้จะพามาทัวร์ Sky City ค่ะ Sky City คืออะไร น่าสนใจอย่างไร ต้องติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ Sky City เปรียบเสมือนเมืองฟ้าอมร ที่มีครบทุกอย่างที่นี่ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับรายการด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คลิปใหม่จะได้ไม่พลาดก่อนใครเพื่อนนะคะ Sky City เป็นโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว มีทั้งบริการห้องพักอย่างเลิศหรู มีทั้งร้านอาหารผับบาร์ ใครที่อยากออกกำลังกายก็มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำให้บริการค่ะ อยากผ่อนคลายมากกว่านั้นก็มีบริการของซาวน่าและสปานะคะ อีกหนึ่งทางเลือกที่หลายๆท่านเลือกให้รางวัลกับตัวเองนะคะ กับ Sky City ค่ะหาง่ายมากๆ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟค่ะ จะพาไปดูความหรูหราโอ่โถงทีละมุมทีละมุมกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ
อืม
ว้าว Amazing in Sky City
อืม
ว้าว Thank you เดี๋ยวแป๊บนึง วิดีโอนี้จะโด่งดังมาก
สวยไหมคะ ว้าว Amazing in Sky City. ว้าว อ่า thank you เดี๋ยวแป๊บนึง วิดีโอนี้จะโด่งดังมาก
สกายซิตี้มีทั้งแหล่งผ่อนคลายมากมาย ทั้งศูนย์บริการความงามเพื่อคุณสุภาพสตรีและทุกท่านที่รักความงามด้วยนะคะ ใครคันมือคันไม้มาทางนี้ค่ะ ดูความหรูหราของการให้บริการแต่ละ section นะคะ มาดูความหรูหราของห้อง room service กันนะคะ ขาเล่นไม่ควรพลาด เพราะมีตัวเลือกมากมายในสกายซิตี้แห่งนี้ค่ะสกายซิตี้มีบริการอย่างมากหลายจุใจให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ขาดื่มขา drink มาทางนี้ค่ะ กับแก้มกรุบกริบนะคะ ใครที่หิวกันก็มีร้านอาหารให้บริการมากมายค่ะ
Good night everyone นะคะ กับภาพสวยๆ ไอก็ยังฉลาดนะตามยูเจอเดียไอไหว้พระตลอดเลยเดียยูรู้ไหม
ไม่จำเป็นต้องมาเล่นแต่การพนันเท่านั้นนะคะ เพราะในสกายซิตี้มีทางเลือกให้กับทุกท่านมากกว่า สิบ ทางเลือกค่ะ
สวยจังเลยนะคะ
อิ่มเอมกับความสุขในสกายซิตี้นะคะ ขอบคุณสกายซิตี้ที่ให้ได้มีภาพสวยๆ สู่สายตาประชาชนนะคะ หลงรักสกายซิตี้กันแล้วหรือยังคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พามาเปิดหูเปิดตานอกบ้านกับสกายซิตี้ พามาดินเนอร์ เต้นรำฟังเพลง ไม่ได้หมายความว่ามาที่นี่จะต้องเล่นการพนันเท่านั้น สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ สกายซิตี้เป็นศูนย์รวมคอมเพล็กซ์ด้าน entertainment นะคะ ให้บริการทั้งโรงแรมระดับ ห้า ดาว ร้านอาหาร ผับบาร์ ดิสโกเทค ศูนย์บริการความงาม ฟิตเนส ซาวน่า สปา มีมากมายหลายตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกสรร เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ฝากกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้แม่บ้านและรายการให้พวกเราได้มีกำลังใจได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ